อดทนสู้ไป
จัก สวนปลูกมันน่ะ
เออก็
หลายเติบอยู่บ่
หลายอยู่แหละ
แล้วเขาปันเจ้าจักจักจักหัว
บ่บ่ให้เลยไปยาวเลย
เขาคือบ่ให้เจ้า
เขาบ่ให้เขาก็บ่ได้เว้าหยังเลยผมมันอยู่ในนาเขาเด้
นาได้เจ้าดำอยู่บ่
ดำ นาก็ดำ ก็หมู่เขาบ่ได้เว้าหยัง
อืม
มันก็บ่ได้เว้าหยังหมู่ให้หนีแล้วก็ย่าเลยเขาก็บ่ได้สนนำเลยย่าเลย บ่เว้าหยังเลย หมู่ให้หนีแล้วย่า
หน่วยนี่ก็ยาแล้วเลยยา
อืมย่า
เจ้าบ่ได้เรียกร้องเอาหยังบ่
อืม บ่เลย
คือบ่เรียกร้องเอาหยังแหน่
อืมเลขก็ ย่าบ่เลขก็บ่แพ้เขา
แล้วเขา
บ่แพ้เขาดอก
เออ
เขามันบ่มีอ้ายมีน้องเว้านำ นี่ซ้อเออซ้อเฮาผู้เดียวเขาไปเบิดบ้านมานี่
เจ้า เออ เพิ่นพร้อมนะเนาะ
เออเขาพร้อมกันเบิดแล้วเฮาเป็นคนบ่มีบัดนี้
อือฮึ ทางหลังเจ้าทั้งมันพึ่งวับพึ่งวับหลีนี่เนาะ
อืม ว่าก็ยังบ่ทันได้มัด
ฮะ
มันมัดมันจะมัดใหม่ว่ะ
เออมันลุ่มมันนี่
อืมมันลมมัดใหม่
ลงวัดจักเทื่อแล้วมันนี่น่ะ
ลงเทื่อเดียวนะนะ
เออสิลงอีกอยู่บ่
นี่ก็ลงก็ตอนแรงพุ่นแหละค่ำ
ฮะ
ค่ำพุ่นแหละจังสิลงอีก
ค่ำนี่สิลงอีก
อืม
ค่ำน่ะลงอีกเนาะค่ำเนาะ
อืมค่ำลงอีก
ลงไปกินข้าวเจ้าบ่ย่านชาวบ้านให้บ่
ย่านก็จำเป็นนะมีบ่อนกิน
เออเอาถามหลีได้
อืม
มันน่ะปลูกไว้กับเมียเก่าเนาะไผเอาเบิดน่ะ
เมียแหล้วเอา เมียเอาเบิด
เป็นไดเพิ่นอยากเอาเบิดนี่
เพิ่นเอาเบิดเพิ่นว่าข้อยบ่ได้เฮ็ด
เพิ่นใช้ร้ายว่าเจ้าบ่เฮ็ด
เพิ่นว่า อืมว่าบ่เฮ็ด
แต่เจ้าเฮ็ดอยู่บ่มัน
ก็ค่อยนั่นแหละเฮ็ดโหเฮ็ดสวนพาเฮ็ดไร่ทางไร่ทางสวนก็เลยแม่นว่าก็เฮ็ดเพิ่นพังแล้วล่ะค่อย
เจ้าน่ะเฮ็ดเฮ็ดอยู่
เออค่อยนั่นแหละพาเฮ็ดปานนั้นล่ะเพิ่นว่าของเพิ่นเบิดก็ปะให้เพิ่นเอาเบิดซะ แล้วค่อยบ่เว้าเว้าไปบ่แพ้เขา แล้วยากเราบ่บ่บ่อยากเว้าหยังนะบ่มักค่อยมักความบ่ให้อยาก มีแนวใดนะ ทำได้เอาเบิดซะ อย่า ผ่านเว้านำมันสิ นั่น
หือ
ผ่านเว้านำว่าเพิ่นเอาก็ให้เขาเอาซะ
ป้าอาตั้งเอา
อืม
กันนี่เนาะ
เอาได้
แล้วแต่แล้วว่าเจ้าบ่เฮ็ดหยังบ่
อืม บ่แม่นบ่แม่นบ่เฮ็ดหยังเขาว่าเขาบ่ให้
มี มีบ่คนว่าเจ้าบ่เฮ็ดหยัง
อืมในบ้านนี่ว่าบ่เฮ็ดหยัง
หือ
ในบ้านเนี่ยว่าว่าเขาบ่เฮ็ดหยัง
เป็นไดจังว่าจังชั้น
แต่เขาก็ ให้เขาให้เขาเอาข้อยก็บ่ได้เว้าหยังเลย ข้อยก็บ่ว่าเอาคืนบ่ว่าเอาหยังนำอีก ย่า เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็เขาว่าของเขาแล้วก็ย่า ว่าแล้วค่อย
มันมันปลูกน้ำกันบ่มัน
ปลูกน้ำกัน ปลูกน้ำกันค่อยก็
แล้ว แล้วเพิ่นเอาเบิด
เพิ่นเอาเบิด
เจ้าน้อยใจบ่บาดนี้
เออก็ น้อยนี่แหละเพิ่นหมู่บ่ให้ฮะแล้วเขาก็ย่า
อืม
เว้าก็บ่แพ้เขาเว้าแค่เว้าไปนี่ก็บ่แพ้เขาแล้ว เขาก็ไปทางเขาเพิ่นเบิดแล้วของคนบ้านเขาเลยล่ะ พี่น้องเขาก็เป็นเป็น พ่อบ้าน
เออ
เฮาเป็นคนบ่มีไผสิเว้านำเฮาบัดนี้ มีอ้ายมีน้องว่า
เจ้าเป็นคนบ่มี
อืม
ถ้าเป็นคนมีแน่นี่นั่นบ่นี่
อืมโอ้เห็นนั่นแน่เขาก็เกรงใจแล้วเขาก็ อ๋ออย่างเขาเกรงใจแล้วนี่เขาจะเกรงใจเจ้านะ เขาเฮ็ดหยังก็ได้เขาว่าเขาเฮ็ดหยังเขาบ่ได้ได้จ้ะ เขาเป็นคนบ่มียาเขาว่า
เจ้าก็บ่สนอีกบ่บาดนี่
อืม บ่สนบ่คิดทิ่มตัวนั้น
เจ้าทิ่มบ่
ทิ่มตัวนั้น
บ่อยากได้บ่
หมู่ อืม
อยากได้ก็หมู่บ่ให้
อืมไม่ได้ก็หมู่บ่ให้แล้วบ่เว้าบ่ว่าอีก หมู่เสีย
ก็มามันอยากสั่งเนาะ
อืม เว้าก็ มันเว้าก็บ่แพ้เขาเขาบ่ ไว้น้องเขาบ่เต็มบ้าน เราจะหาไผเว้านำสิพร้อมเฮา ท่านเขาก็บ่ทิ่มแล้ว
ก็ทิ่มเจ้าข้างแน่แล้วเนาะ
อืมเขาทิ่มเขาปล่อยเขาทิ่มนี่จังว่าเขาทิ่ม จังว่าเนี่ยพ่อจังว่าไม่ล่มแล้วเรา ว่ามันไม่ก็ล่มแล้วเราบ่ให้ความเราไม่ไม่ล่มให้ความคนล่มบ่ให้ความเรา สิเฮ็ดได้ไดบัดนี้
อืม ตั้งเฮ็ดกับกันเนาะ
อืม
แล้วว่ากันขี้คร้านนะฮะ
อืม ว่าขี้คร้านเลย ว่าก็ว่าก็ว่าแล้วดงนั่น หกบ่หกจน
เจ้าบ่ทาง
ถางถางก็จูดจูดแล้วก็ฮื้อฮื้อแล้วก็ตัดลัก พวกมาผังหอบจุด
แล้วแล้ว
เฮ็ดสองบอนสามบอน
แล้วเอาบ่
แล้วปานนั้นเพิ่นเอาผู้เดียวเบิดว่าเพิ่นพอเว้าพื้น เฮ็ดนาก็แล้ว เพิ่นก็บ่ได้เว้าพื้นสิปั่นข้าวให้กินก็บ่ได้เว้าก็บ่เว้าเลย ให้หมู่เอาซะให้หมู่ได้ซะ เสริญแค่กลางบ้านแต่เมียอยู่นำมันก็ยังถิ่ม เสริญแค่กลางบ้านเขาให้ถิ่มให้เว้าดูหมิ่นนินทาเจ้าใส่ร้ายเจ้าอยู่หั่น
อืม ว่าบ่ขี้คร้านนะ
อืม
ก็เลยเอาเบิดเนาะ
อืมเพิ่นเอาเบิด ดินก็ดินเพิ่นนาก็นาเพิ่นงัวก็งัวเพิ่นบาดนี้ ผมบ่มีหยังให้ไปอยู่นำเขาไปอยู่นำลาว ไปอยู่นำ สั่งเขาถิ่มเฮาแล้วก็ ไปตะกโตแบบนี้แหละ บ่มีหยัง
ไปแล้วก็โตบ้าน
อืม บ่มีหยัง เฮ็ดนาแล้วข้าวเบ็ดหนึ่งก็บ่ได้ให้ให้ งัวตัวหนึ่งก็บ่ให้ คันแม่นเว้าเอาก็ได้อยู่หั่นเนาะบ่เว้าอย่า บ่เว้า อืม
คันสมมุติว่า ป้ากันแล้วปั่นมันให้ใครพอได้เป็นคนเนาะ
อืม
พอได้มีเงินเนาะ
อืมพอได้ปั่นเด้อเจ้าเอาตัวนี้เด้อทางนั้นเด้อนี่ก็ให้
แล้วหมู่แล้วหมู่บ่ให้บ่
บ่ให้ หมู่เว้าบ่ให้แล้ว
โอ้
อยากได้ให้ไปฟ้องเอาโอ๊ยบ่ฟ้องแล้วเขา สิเอาเงินใช้ไปจำศาลเขาเนาะเงินก็บ่มี เอ้ยน้องก็บ่มีบัดนี้ไผสิฟ้องเจ้าอย่าเอานะ เอาซะ
ครับ เอารถเนาะ
อืมเอาโลด มักผู้ใดก็ให้หาเอาโลด นี่ก็อย่าแล้ว บ่ครบแล้ว
คันเลือกได้นี่สิ สิให้หมู่ป้าหมู่ทิ่มอยู่บ่
โอ้เพิ่นเลือกได้ก็บ่ให้ป้าให้ถิ่มแล้วเพิ่นเลือกได้นี่แท้ๆมันเลือกบ่ได้
หมู่พุ่นเป็นผู้ทิ่มเฮา
เออหมู่ถิ่มเฮาบ่แม่นเฮาถิ่มหมู่
ทิ่มแล้วหมู่ผัด
หมู่ถิ่มเฮาบ่ได้เอาหยังให้เฮาถิ่มบ่ได้จะถิ่มบ่ให้หยัง
เออแล้วหมู่ผัดอันนั้นอีกนะ
มันใช้ร้ายอีกเด้อบัดนี้
ว่าเฮาขี้คร้านนี้
เออว่าเฮาคร้านอีก
ให้เจ้าทางผู้เดียวดง
ไปทางแล้วบ่มีไผไปทางนำ
เออเจ้าทางผู้เดียว
มันทางผู้เดียวทางแล้วก็จูด ทางแล้วก็ฮ้อนฮ้อนแล้วก็จูดจูดแล้วก็ฮื้อฮื้อแล้วก็ไปหา หาละมันมาปลูกใส่ เฮ็ดหัวเฮ็ดแค่
หือ
ปกปักรักษาแข่งขัดหนาแน่และบางอยู่ลำลาวฮะ เพิ่นเพิ่นมีนามีงัวมีเฮือนได้ซะ ก็เฮ็ดนำเพิ่นน่ะพอได้กินข้าวที่ว่าแล้วก็
เจ้าเป็นตรงนี้
เอาเพิ่นบ่มีบัดนี้เพราะนั้นละหมู่ทิ่มไปเลย บ่มีหยัง
เจ้าน่ะเลี้ยงลูกบัด
อืม หากาปูซาป่ามันก็กินกับลูกเมียนะแต่เกี่ยวแต่ก่อนพ้นว่าฉะนั้นโมก็ยังถิ่มได้ยา เอาจ้ะ เอาจ้ะ
อืม สร้างเป็นเนาะ
อืม เป็นอยู่ โอ้ย นี่ก็ ผมไอ้ตูนเคยมันนี่โซนี่ให้สมพอได้อยู่ได้ห่ม แพรยางนี่ก็เลย มันเพิ่นบอกคือเห็นเป็นไปรถ เป็นผ้าแดงอันนี้แหละ นอนไปวันนี้แหละ
มันก็เอาของกันบ่ได้นี่
ว่ามันก็เพิ่นเอาผู้เดียวเบิดเข้าก็เอาผู้เดียวเบิดได้เด้หนาเพิ่นก็ดี
เออแล้วเพิ่นบ่ปั่นเจ้าบ่
อืม
ตอนเกี่ยวก็บ่ได้เอิ้นเจ้าไปเกี่ยวช่อยบ่
อืมบ่ได้เอิ้นเลยบ่ได้เว้าเลยนะ แต่ลงเฮินหนีแล้วปึ๊บก็บ่ได้ฮู้ข่าวบ่ฮู้ข่าว บ่ฮู้หยังเลย ข้อยก็บ่กล้าไปของนาเขาเด้ซะเขาให้เฮาหนีแล้วเด้ซะ
แม่นเฮาสิหน้าด้านก็ดอเนาะ
เออปลูกก็ปลูกใส่นาเขาบาดนี้ดินเขาบาดนี้ เพิ่นให้เฮาหนีแล้วก็สิไปโกไปอีกก็สิบ่กล้าแล้ว เพิ่นก็บ่ได้เอ่ยเอ่ยเอ่ยถึงเลยว่าโอ้ไป ขวัดมันเด้อไปเกี่ยวข้าวเด้อซั่นสิเพิ่นก็บ่ได้เว้า อย่าเลยเท่าปานนี้
เพิ่นบ่ได้เว้าบ่
อืม เออเว้า บ่ฮู้ข่าวบ่ฮู้ข่าวเลยนะ ก็ลักลี่อยู่วันนี้เลย
สิลี่อยู่นี่เลย
อืม
หมู่ใส่ลายก็ยาหมู่บ่
หมู่ใช้ได้ใช้ก็ยาแต่เฮาก็ เฮาก็บ่มีอันนี้นี่เฮาคิดมันเลย หมู่สิเว้าได้ก็อยู่แล้ว
หลวงพ่อไปใช้หลวงพ่อ
อยู่วัดนะ
ไปบ่ลงดินนำเพิ่นก็สิลงไปให้เจ้านั่งข้างเพิ่นแล้วสัมภาษณ์เพิ่นเลย
อืมสัมภาษณ์ได้ของเพิ่นบ่เข้ากล้องได้เพิ่นเว้า
เพิ่นบ่เข้าบ่
เพิ่นบ่เข้าเพิ่นเว้าเพิ่นลักอายเว้าบ่อยากนำเพิ่น
เป็นหยังน่ะ เพิ่นก็อยาก
เฮาเออเฮาเว้านำนำได้เพิ่นเว้า
อยากอายคือกันเพิ่นก็
เออเพิ่นก็จะบ่เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องเพิ่นเว้านะ
เอ
เออเพิ่นว่าสิสิสิเล่าให้นี่ได้เพิ่นว่าสิบอกนั่นได้เพิ่นเว้านะ
อ เริ่มเป็นแบบเจ้าแล้วเนาะ
อืม แต่เพิ่น
หลวงพ่อ
เพิ่นสิบอกนำได้เพิ่นเว้านะ แบบว่าเพิ่นบอกเจ้านะนั่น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 นะ
อืม
ได้เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากเข้ากล้องเพิ่นเว้านะ
อืม บ่เข้าจะได้บ่กล้อง
เออเพิ่นบ่อยากเข้ากล้องเพิ่นเว้า นั่นล่ะ
เบิ่งข่อยสิคอยเบิ่งรถข่อยก่อนไกลๆ จังหน่อยโจรมาลักเนาะ
อืม
เพิ่นคือมาลิ้นดูแท้เนาะ
อืม
แถวนี้คนมาลิ้นดูเนาะ
มาแล้ว
หือ
มาก็ซอยนายนี่แหละมา อ๋อก็บ่มีแล้ว
อืม มาก็มาดูถูกบ่
อืมมาดูถูกมานินทา มาใส่ร้าย
ส่วนมากคนน่ะใช้ลายเนาะ
อืมใส่ร้ายนะ แต่ที่เจ้ามาเนี่ยเขาก็จะว่าโอ้ยมาอย่างเด้เราสิเฮ็ดคือหยังว่าแล้ว จักสิให้เฮ็ดหยังบ่มีทางแนวเฮ็ด
ใช้ลายนี่นั่งๆแม่นใช้ลายว่าเจ้าขี้คร้านน่ะบ่
อืมใส่ร้ายว่าขี้คร้านนี่แหละหนัก พอสิคร้านนะเราบ่มีแนวเฮ็ด บ่มีแนวไป
แม่นเจ้าบ่มีแนวเฮ็ดน่ะบ่
บ่มีแนวเฮ็ดบ่มีแนวไป เขาสิมาหาหยังเขาสิ สิว่าแล้วก็เขาบ่ได้พึ่งนะว่าแล้วกัน
อืม
เขาบ่ได้พึ่งได้อิงเราดอกเขาเว้า บ่ได้พึ่งเราไปจัง ไปจังเราก็บ่มีหั้นนะ
อืม
อืม สิมีหยัง บ่อนอยู่บ่อนเซาก็ยังบ่มี ไร่นาตะกร้าก็บ่มี จักสิให้เฮ็ดหยัง
ไถนาตะกร้าก็บ่มี
อืม
คันมีไถนาตะกร้านี่อีกแบบนี่เนาะ
อืมคันมีอยู่โอ้คันมีนาแต่พ่อแต่แม่พวกก็ โยก็สิออกไปนอนอยู่นาพู้นแหล้ว หาใส่เบ็ดใส่ก้างกินไปจั่งซั้นแหละ ก็สิบ่ก็สิบ่เป็นว่านี้ นี่เฮ็ดไรอะให้ไปไส มีแต่สิคิดสุดคิดเสียงเท่านั้นแหละ
อืม
เนาะมันคิดอะไรก็บ่มาคว้าอะไรก็บ่ได้แล้วก็ คิดอะไรก็ สุดคิดทางนั้นก็สุดคิดทางนี้ก็สุดแม่นมาเลยโย มันก็สิเป็นไปบ่ได้แล้ว มันบืนบ่ได้สู้บ่ได้เลยเด้ซะ
ว่าอันใดก็ได้แล้วแท้
อืม คิดบ่ได้ก็บ่ คิดอะไรก็บ่มาคว้าฉันอะไรก็บ่บ่มี คิดอะไรก็ถ้าคิดไปทางนี้ก็สุด คิดไปทางนี้ก็สุด คิดไปทางใดก็สุดมุมอยู่ก็ บ่จักได้เฮ็ดแหล้ว ทั้งหมู่ใส่ร้ายบ่ใส่ร้ายมาใส่อยู่ จักได้สิเว้าสิว่าบ่จักได้สิไปสิมา ว่าบ่ไปบ่ไปจักสิให้ไปทางไหน
อืม เช่าไทยแล้วก็ขึ้นมา
อืม
ฮะ เจ้าเช่าใจแล้วบ่ขึ้นมา
อืม
ตำอีกแล้วบ่
มามันอุกเด้ อุกมันอั่ง อุกอั่งบ่อนอยู่บ่อนเช้านี่ก็บ่นี่แล้ว สิไปทางใดก็บ่จักทางไป
บ่จักทางไปเนาะ
บ่จักทางไปทางอยู่ บ่จักทางไปทางมา จักเฮ็ดได้มันจังสิชื่นสิม่วนจังสิชื่นสิบานหยังวะ
บ่ชื่นเลยบ่ตอนนี้
อืมคือบ้านคือเมืองคือหมู่คือคู่ จักสิเฮ็ดจั่งใดวะ
อ๋อ ไปบ่ได้เด้คน
อืม
คือไปไวแท้เนาะ
อืม
หรือว่าใส่ร้ายเจ้าบ่ได้บ่ เจ้ามีบ่ลี่เด้นี่
อืม มีบ่ลี่แหละ
ก็แม่นบ่มีอันผ้าอันบัตรผ้านี่มันให้แล้วว่าเจ้าป่านี่
เอออันนี้ มันมีแบบเราลี่หมู่แน่ ก็เว้นมาก็สงัดติ้งแล้วคอยนอนดอกลี่อยู่
คือสิบ่ได้นั่นดอกเนาะคือสิบ่ได้รีบแบบนี้คันเฮามีรถนะ
อืม
อืมเพิ่นเพิ่นว่าหยัง เพิ่นเว้ากับเจ้าบ่เอื้อเจ้าบ่
จ้ะ
อืม
บ่เขาเขาเขา
เว้ากันเอง
อืม
คันเว้ากับเจ้าเจ้าสิยอมบ่
ยอมแล้วว่าแล้ว
เป็นไดจึงยอมน่ะ
ยอมว่าเฮาบ่มีแล้วอยู่นำ ของหมู่หมู่ว่านั่นก็เงยคอบ่ได้นะ
หือ
หมู่ว่าแล้วก็อยู่ ว่าแล้วก็อยู่ เรื่อยๆว่าแล้วเอออืมมันแม่นความหมู่เบิด
เจ้ามันคนบ่มีเนาะ
อยู่นำหมู่ เว้าแล้วก็ให้หมู่เว้าแล้ว นี่แหละพวกเรากินสร้างเด็กทุก
หือ
กินสร้างเย็บปักดกว่าคนทุกข์เว้าบ่ดังหมู่เฮ็ดหยังก็อยู่เฮ็ดหยังก็อยู่เฮ็ดหยังก็อยู่
ตีนช่างเหยียบว่องลุบ
อืม
คนถูกว่าบ่ดัง
คนทุกข์เว้าบ่ดังหมู่เว้าหยังก็อยู่ ลังลีอยู่อันนี้ หมู่เว้าแล้วก็แม่นความหมู่ หมู่ว่าเฮาขี้คร้านก็แม่นความหมู่
แล้วแม่นบ่ล่ะ
อืมมันแม่นความหมู่เบิด
หมู่ใส่ร้ายได้
อืมเพราะเฮาก็บ่มีอีหลี
หมู่
ความจริงเฮาก็บ่มีอีหลี สิให้เฮ็ดได้ จักสิให้ไปไส จักสิให้เฮ็ดหยัง บ่มีหน้าบ่มีตาบ่ชื่นบ่บานเลย ลังลีอยู่ไว้นี่
อืม น้อยใจเขาเอาสวนมันเนาะ
อืม เฮ็ดนำกันหมู่ก็ยังบ่ให้ ยา ผมก็บ่ได้เว้าพืช บ่ได้เว้าหยังเลยยา บ่เว้าหยัง
อืม
อืมเอาเจ็บ
มีแต่ทำใจเด้อท่านหมอเด้อ
อืม